กราบคารวะนอบน้อมตามความดีพระครูและก็อาจารย์หมอเขียวและคารวะมิตรหมู่ดีทุกๆท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะ
เชิญ
แนะนำตัวเองค่ะดิฉันชื่ออุไรคงแก้ว อาชีพค้าขายการศึกษาค่ะดิฉันจบมศ.5 แล้วก็เป็น สอบแพทย์แผนไทยในสาขาเภสัช ในสาขาเภสัชค่ะความเจ็บป่วยคือ ในขณะนี้ไม่มีเพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูแลสุขภาพในเรื่องของแพทย์แผนไทยมาก็เลยไม่มีความเจ็บป่วยค่ะส่วนสังกัดขอสังกัดภาคกลางเพราะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ในเรื่องของการรักษาศีลเนี่ย ตัวเองก็ค่อนข้างจะทำไปในดีระดับหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็มันมีหยาบนิดหน่อยแต่ค่อยๆ พัฒนาไปก็ได้ค่ะ และตัวต่อมาก็คือ จะรับฟังหมู่มิตรดีได้ค่ะทำได้ค่ะส่วนจิตอาสาดิฉันเป็น ทำงานในเรื่องของชมรมสมาคมอยู่แล้วเป็นจิตอาสาอยู่แล้วค่ะส่วนที่ทำไมถึงต้องสนใจ วิชารามเพราะว่า มีความรู้สึกอยากเกาะติดมุก อยากเกาะติดมิตรดีแล้วก็ชอบ เกษตรไร้สารพิษเพราะที่บ้านก็ทำเกษตรพอเพียงอยู่ค่ะแล้วส่วนมาก็อยากรู้พระไตรปิฎกค่ะว่าที่ผ่านมาเรารู้แต่ว่าหนังสือพระไตรปิฎกแต่ไม่รู้ว่าในพระไตรปิฎกมีอะไรบ้างก็ฟังจากหมอเขียวแล้วรู้สึกว่าประทับใจก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาเรียนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะมีอะไรสอบถามไหมคะ
ขอสอบถามเรื่องอายุได้ไหมคะปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุ57ปีค่ะ
อายุ57ปีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมเชิญได้เลยค่ะ
ขอโทษด้วยเทคโนโลยีไม่เก่ง เมื่อกี้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะดิฉันจดนิดนึง
ลำดับสมัครเข้า89ใช่ไหมคะ
แต่
ลำดับที่89ใช่
ค่ะ
ขอบพระคุณอย่างสูง
ก็ ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะได้รหัสนักศึกษาอีกทีนึงก็เดี๋ยวจำชุดรหัสนักศึกษาอีกทีนึงนะคะตอนนี้เราใช้รหัสสมัครเข้าก่อนค่ะในการที่เราจะจัดการบริหารข้อมูลในบางส่วนณช่วงนี้ค่ะ ถ้าไม่มีคำถามก็ไปในส่วนการโหวตนะคะมีท่านใดคัดค้านไหมคะ ไม่มีท่านใดคัดค้านเลยนะคะพี่ออน
ผ่านค่ะยินดีด้วยนะคะ คุณอุไรสาธุค่ะสาธุ
ขอบพระคุณค่ะ ดีค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปค่ะที่ ยกมือไว้ในแชทยกมือไว้ในซูมนะคะ นัชรีหรือเปล่าคะนัชรี49ค่ะ ถ้าสะดวกเปิดกล้องเปิดไมค์ได้เลยนะคะ คุณนัชรีเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ลำดับที่ 49 นะคะ
คุณนัชรีสะดวกเปิดกล้องไหมคะ
ขอเปิดไมค์อย่างเดียวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ <laughs> เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและจิตอาสาทุกท่านนะคะ ชื่อนางสาวณัชชา วัฒนานนท์อายุ 39 ปีค่ะ อาชีพพนักงานบริษัทนะคะ อยู่กรุงเทพค่ะ การศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขารัฐประศาสนศาสตร์ แผนบริหารรัฐกิจค่ะ ความเจ็บป่วยไม่มี นะคะ ต้องการสังกัดภาคกลางค่ะ สามารถรักษาศีลได้ค่ะ ทำมาเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ ไม่ทานเนื้อสัตว์มา2 ปีแล้วค่ะ สามารถรับฟังและทำตามมติหมู่ได้ดีค่ะ สามารถทำงานเป็นจิตอาสาได้ค่ะ ยินดีและมีความตั้งใจทำงานเป็นจิตอาสาค่ะทุกโอกาสค่ะ ทำไมถึงสนใจเรียนวิชาราม ด้วยที่ว่าเนื่องจากแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ อยู่เมืองไทยมา10 ปีแล้ว ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมีก้อนที่คอ2ก้อนนะคะ มีความสนใจรักษาแนวแพทย์วิถีธรรมนะคะ เบื้องต้นได้ศึกษายา9เม็ดจากท่านอาจารย์หมอเขียวจากช่อง YouTube มานะคะ มาประมาณ6 เดือนแล้ว แล้วก็ได้ปฏิบัติในส่วนของยาเม็ดที่1ถึงเม็ดที่7ได้เป็นประจำนะคะ แต่จะมีปัญหาในส่วนที่เป็นยาเม็ดเลือดคือเม็ดที่8ที่9เนี่ย คือ ดังนั้นจึงมีความสนใจอยากจะศึกษาธรรมะและต้องการเรียนรู้การรักษาแบบแพทย์วิถีธรรมให้มากขึ้น โดยเพื่อเพิ่มองค์ความรู้ทางด้านการรักษาและเพื่อเพิ่มปัญญาและต้องการช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ข้อมูลครบถ้วนนะคะ มีท่านใดมีข้อซักถามเพิ่มเติมเชิญได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ไปโหวตนะคะ มีท่านใดคัดค้านการสมัครเข้าเรียนของท่านนี้ไหมคะ ไม่มีนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ผ่านการสมัครเข้าเรียนค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องใหม่นะคะอนุโมทนาค่ะสาธุ
ค่ะ